โอ้เต่า ตะลุงตุงเต่า นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์
อะไร
ปลาดุกยักษ์เปล่า
น้อยใช่
เนี่ย
เมื่อกี้ผมผมเจอเต่าตัวใหญ่มากเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเต่าไหม
โอ้โหตัวยังมา
เพราะเต่าตัวใหญ่มาก
ใช่อันนี้เป็นเต่าของนั้นแล้วเนี่ยอาหารให้ปลาดุกไป อาหารปลาดุกหน่อย
มันดุอยู่ในสกอนนะผมไม่เห็น
เนี่ยนี่ปลาดุกเนี่ยปลาดุกเนี่ยเรียกปลาดุก
โอ้ย
ใหญ่ไปล่ะ
โอ้ย โอ้มันเหมือนซื้อในแมคโครเลยอ่ะ
มันกินเพลงได้เลยเนี่ย
อ่ะ อะดุกไปนู่นนั่นนั่นตัวเห็นตัวเล็ก ตัวเล็กปลาปลาตัวเล็กเอ้ยปลาคาร์ฟเหรอ
อะไรปลาทับทิมไอ้ปลาแรด
ปลาด้วย
รอนี่
เฮ้ย
ใหญ่ไป
เฮ้ยตัวตัวตัวนี้ ขอให้ผักผักบ้างอาหารผักอยู่เลย ให้ผัก ให้ชอบให้ให้อาหารเต่า
เพลงอ่ะ
อืมไง
แล้วพอยังงับหัวโป้งตีนมึงอ่ะ
นะเอาชิ้นใหญ่ไปเลย
ใหญ่เป็นไรลูกอ่ะ
เอาชิ้นใหญ่ไปเลยเอาไม่กินแล้ว
เรา จับอะไรมันไม่ถึงเออเอา
หนึ่งสองสามนับ
ครับ เดี๋ยวไม่ถึงเว้ยไม่ถึง
หนึ่งสองสามโอ้
เออ
ยทุกคนแย่งกินเลย อันใหญ่สุดเลย เนี่ยคนนี้ คนนี้ เนี่ยคนนี้
จับไปอย่างนี้เลยสิลูกเออเลื่อนปล่อยไปเลยเออ
หนึ่งสองสามวิ่ง
เออเฮ้ย ให้สักมารอบหน้าให้สักร้อยหนึ่ง
เอาเจ้าเต่า อ่ะพี่
เฮ้ย
เพราะเขาอยากเห็นลูกเต่าอ่ะลูกเต่าไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
จ่าไม่อย่างโลก
เขาเต่าอยู่ตรงนู้นเหรอ
ต้องทำล้างอะไรวะที่แล้วก็
เสียงอะไรอ่ะ เป็ดแน่นอน
รอบหน้าเขาเจอกัน
แล้ว
ไอ้กล้วยมันต้องกรอบปะวะ
กินได้แล้วไง
เนี่ย
มันแค่กินได้กินได้ฟ้ามัน
หนูอยากโยนให้มันมั่งอ่ะ
ฟ้ามันขม ดูไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก
มันมีแบบนี้ไง มันมีสองแบบนี้เต่า
นี่แม่เต่าครับ
ให้หนู
นมห้อยอะไรแม่เต่า
เต่าเอ้ย
เอ้ป้อนสิเอา ถ้าป้อนเอาไม้ป้อนเหมือนแม่เลยพ่อทำพ่อถ่ายให้รูปให้
เดี๋ยวก็ยินมานั่งเนี่ยปะ
ปิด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 เสาไฟ
ไม่นั่งป้อนเลยเอา
นี่ไงเก้าอี้เล็กนี่ไงลูก
ให้หลบ
เอาสิลากไปแต่แม่ทำให้ลูก
น้ำอ่ะ
ไอ้ก็เห็นก็จับเราไว้สิเนี่ยแล้วก็ป้อนแบบที่แม่ทำเนี่ย มีไม้เปล่า
ไม่มีมันมีไว้แค่เดียว
ดีไหม
เอาไม้แม่ไป
แล้วถ้าเกิดเราฝึก ได้ของนี้
แรง ครับผมโคตรเยอะ โอ้เต่า ตะลุงตุงเต่า นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์
ใช่ไหม
ปลาดุกยักษ์เปล่า
น้อยใช่
เนี่ย
เพราะเมื่อกี้ผมผมเจอเต่าตัวใหญ่มากเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเต่าไหม
โอ้โหตัวยังมา
เพราะเต่าตัวใหญ่มาก
ใช่เหรอนี่เป็นเต่าของนั้นแล้วเนี่ยอาหารให้ปลาดุกไป อาหารปลาดุกหน่อย
มันอยู่ในสกอนนะผมไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยปลาดุกเนี่ยปลาดุกเนี่ยเรียกปลาดุก
โอ้ย
ใหญ่ไปล่ะ
โอ้ย โอ้มันเหมือนซื้อในแมคโครเลยอ่ะ
มันกินเพลงได้เลยเนี่ย
อ่ะ อะลูกไปนู่นนั่นนั่นตัวเห็นตัวเล็ก ตัวเล็กปลาปลาตัวเล็กเอ้ยปลาคาร์ฟเหรอ
อันนั้นปลาทับทิมไอ้ปลาแรด
มีปลาด้วย
ใหญ่ไปหรอ
รอนี่
เฮ้ย
ใหญ่ไป
เฮ้ยตัวตัวตัวนี้ ขอให้ผักผักบ้างไปหาผักดูเลย